ก็รอเลยครับ เอานะครับ ตัวฝนเริ่มเข้า น้ำหนัก น้ำหนักขึ้นนะครับ หน้าบานเลยตอนนี้หน้าบานหน้า อ้าวคุณภูริสวัสดีครับวันนี้มา ในร่าง ร่างเดิมนะครับ
อหังสุขิ
มาในร่าง
สัพเพสัตตา
เมื่อวานมาในร่างสองตกไก่ครับ
สัพเพสัตตา
วันนี้มาร่างเดิมนะครับ
สัทธาโหนตุ อาเว
น้ำหนักขึ้น
สัพเพสัตตาสัตตาโหนตุ
รู้สึกว่า จะ
อาเวลาสุขชีวิโน
ทานก็หนัก
ขอสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงที่อยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด
ที่น้ำหนัก นี่นะครับ
กตังปุญญังพลังไมหัง
เป็นเซต เขาบอกว่า
สัพเพภาคีภวันตุเต
กินเซต
ขอสัตว์ทั้งสิ้นนั้น
เยอะๆน้ำหนัก
จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ
บางคนบอกว่า
อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิ
มาม่า เกี๊ยว
ด สาธุ
เส้นสปาเกตตี้กินอกไก่เนี่ย
อหังสุขิโตโหมิ ขอข้าพเจ้าจงมีความสุข อหังนิทุโขโหมิ ขอข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์ อหังอเวโรโหมิ ขอข้าพเจ้าจงปราศจากเวร
ได้ นะครับ
อหังอัพยาปโชโหมิขอข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบาก
กิน แต่บางคนนะบอกว่า
อหังอนีโคโหมิ ขอข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ
เราว่า
สุขีอัตตานังปริหรามิ ขอข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สาธุ
เลยครับ เพราะว่า
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น หาเวลาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สาธุ อิทังเมมาตาตุนางโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตุโลขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมยาตินางโหตุสุขิตาโหนตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทัง เมคุรูปชายา อิทังเมคุรูปชายาจริยานังโหตุสุขิตาโหนตุคูรูปชายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะ เทวตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอเทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะ เปตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอเปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ ขอ ขอ อีทางสัพพะเวรีนางโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอีทางสัพพะสัตตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตาขอสัตว์ทั้งหลายจงเป็น ขอสัตว์ ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มีความสุขทั่วหน้ากันเทอญสาธุ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ให้แก่บิดามารดาญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายเปรตทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายและสัตว์ทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รับทราบส่วนบุญส่วนกุศลที่อุทิศให้นี้ จงมาอนุโมทนาจงมีความสุขโดยทั่วกันขอเดชะคุณพระรัตนตรัยและบุญกุศลจงยังข้าพเจ้าถึงซึ่งความเป็นผู้พ้นทุกข์ทั้งปวงเถิดและขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้จงเป็นพลปัจจัยนำส่ง ให้ถึงซึ่ง
สื่อตอแหลให้กับสังคมนะครับ ซึ่ง มาถึงตอนแรก
ข้าพเจ้า ขอเดชะคุณพระรัตนตรัยและบุญกุศลจง
หลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนมาแถลงวันที่
จงยังข้าพเจ้าให้ถึงซึ่งความเป็นผู้พ้นทุกข์ทั้งปวงเถิดและขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ จงเป็นพลปัจจัยนำส่งให้ถึง
ว่า บาทาเนี่ย
ครับให้ถึงข้าพเจ้าซึ่งให้ถึงข้าพเจ้า
มันดันไปพูด
ให้ถึงให้ถึงข้าพเจ้าซึ่ง ขอเดชะคุณพระรัตนตรัยและบุญกุศลนี้จงยังส่งผลให้ข้าพเจ้าถึงซึ่งพระนิพพานในอนาคตกาลนั้นด้วยเถิดและขอผลบุญกุศลนี้จงส่งผลให้ให้ถึงซึ่ง ซึ่งเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายกันทั้งหมด ทั้งสิ้นในโลกขอจงมีความสุขจงมีความสุขจงมีความสุขด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดสาธุสาธุสาธุ
บาทา แต่
และขอบุญกุศลนี้จงส่งผลถึงนายสมหมายกุลทีซึ่งกำลังเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ก็ขอให้หายจากการเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งสิ้นทั้งปวงเถิดและขอให้กลับคืนสู่สภาพสภาพปกติโดยเร็วเถิดสาธุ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 
ลองเพิ่มเสียงที่เครื่องของท่านดูนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นาสังติโมพรหมาจมาเทวาสัพเพยักขาปลายันติพรหมาจมาเทวา อภิลภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวุตุเมมิเตปะหุหาติพุทธมาหุธัมโมพุทธายะ เวลาเทโยเวลาโกนยังเวลาหิงสาเวลาตาสีเวลาตาสาเวลาทิโยพุทธัสสะมานีมะมะพุทธัสสะโสโหสัมปติจามิเพ่งเพ่งปาปา อาหาลือลือนาสังติโมพรหมาจมาเทวาสัพเพยักขาปลายันติพรหมาจมาเทวาพิรภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวุตุเม มิเตปะหูหติพุทธมาหุธัมโมพุทธายะวิลาทโยวิลาโกนยัง เวลาหิงสาเวลาตาสีเวลาตาสาเวลาทิโยพุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะโสโหสัมปติจามิเพ่งเพ่งปาปาหาลือลือนาสังติโมพรหมาจมาเทวาสัพเพยักขาปลายันติ พรหมาจมาเทวาพิรภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวุตุเม มิเตปะหูหติพุทธมาหุธัมโมพุทธายะเวลาตโยเวลาโกนยังเวลาหิงสา เวลาตาสีเวลาตาสาเวลาทิโยพุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะโสโหสัมปติจามิเพ่งเพ่งปาปา อาหาลือลือนาสังติโมพรหมาจมาเทวาสัพเพยขาปลายันติพรหมาจมาเทวาเพลภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวุตุเม มิเตปะหุหติพุทธมาหุธัมโมพุทธายะเวลาตโยเวลาโกนยัง เวลาหิงสาเวลาตาสีเวลาตาสาเวลาทิโยพุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะโสโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งปาปาอาหาลือลือนาสังติโมพรหมาจมาเทวาสัพเพยขาปลายันติพรหมาจมาเทวาเพลภาวุตุเม มหาปุญโญมหาลาโภวุตุเมมิเตปาวุหติพุทธมาหุธัมโมพุทธายะ เวลาทโยเวลาโกนยังเวลาหิงสาเวลาตาสีเวลาตาสาเวลาทิโยพุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะโสโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งปาปาอาหาลือลือนาสังติโมพรหมาจมาเทวาสัพเพยขาปลายันติพรหมาจมาเทวาพิรภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวุตุเม มิเตปาหุหติพุทธมาอุธัมโมพุทธายะวิลาตโยเวลาโกนยังเวลาหิงสาเวลาตาสีเวลาตาสาเวลาทิโยพุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะโสโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งปาปาหาลือลือนาสังติโมพรหมาจมาเทวาสัพเพยขาปลายันติพรหมาจมาเทวาพิรภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวุตุเมมิเตปาหุหติพุทธมาอุธัมโมพุทธายะ เวลาตโยเวลาโกนยังเวลาหิงสาเวลาตาสีเวลาตาสาเวลาทิโยพุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะโสโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งปาปาอาหาลือลือนาสังติโมพรหมาจมาเทวาสัพเพยขาปลายันติพรหมาจมาเทวาพิรภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวุตุเมมิเตปาหุหติพุทธมาอุธัมโมพุทธายะ เวลาตโยเวลาโกนยังเวลาหิงสาเวลาตาสีเวลาตาสา เวลาทิโยพุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะโสโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งปาปา อาหาลือลือนาสังติโมพรหมาจมาเทวาสัพเพยขา ปรายันติพรหมาจมาเทวาภิรภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวุตุเมมิเตปะวาติพุทธมาอุธัมโมพุทธายะวิราชโยวิราโกนยังวิราหิงสาวิราสสีวิราสสาวิราชโยพุทธัสสะมานีมะมะพุทธัสสะโสโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งปาปา อาหาลือลือ นาสังทิโมพรหมาจมาเทวาตเปยขาปรายันติพรหมาจมาเทวาภิรภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตปะวาติพุทธมาอุธัมโมพุทธายะ วิราชโยวิราโกนยังวิราหิงสาวิราสสีวิราสสา วิราชโยพุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะโสโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งปาปา อาหาลือลือนาสังทิโมพรหมาจมาเทวาตเปยขาปรายันติพรหมาจมาเทวาภิรภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวุตุเม มิเตปะวาติพุทธมาอุธัมโมพุทธายะวิราชโยวิราโกนยัง วิราหิงสาวิราสสีวิราสสาวิราชโยพุทธัสสะมณีมะมะ พุทธัสสะโสโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งปาปาอาหาลือลือนาสังทิโมพรหมาจมาเทวาตเปยขาปรายันติพรหมาจมาเทวาภิรภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวุตุเม มิเตปะโวหติพุทธมาอุธัมโมพุทธายะวิราชโยวิราโกนยังวิราหิงสาวิราสสีวิราสสาวิราชโยพุทธัสสะมณีมะมะ พุทธัสสะโสโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งปาปาอาหาลือลือ นาสังติโมพรหมาจมาเทวาตเปยขาปรายันติพรหมาจมาเทวา อภิรภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวุตุเมมิเตปะโวหติพุทธมาอุธัมโมพุทธายะวิราชโยวิราโกนยังวิราหิงสา วิราสสีวิราสสาวิราชโยพุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะโสโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งปาปาอาหาลือลือ นาสังติโมพรหมาจมาเทวาตเปยขาปรายันติพรหมาจมาเทวา อภิรภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวุตุเมมิเตปะโวหติพุทธมาอุธัมโมพุทธายะวิราชโยวิราโกนยังวิราหิงสาวิราสสีวิราสสาวิราชโยพุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะโสโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งปาปาอาหาลือลือนาสังติโมพรหมาจมาเทวาตเปยขาปรายันติพรหมาจมาเทวาภิรภาวุตุเม มหาปุญโญมหาลาโภวุตุเมมิเตปะโวหติพุทธมาอุธัมโมพุทธายะ วิราชโยวิราโกนยังวิราหิงสาวิราสสีวิราสสา วิราชโยพุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะโสโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งปาปา อาหาลือลือนาสังทิโมพรหมาจมาเทวาตเปยขาปรายันติพรหมาจมาเทวาภิรภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวุตุเม มิเตปะโวหติพุทธมาอุธัมโมพุทธายะวิราชโยวิราโกนยัง วิราหิงสาวิราสสีวิราสสาวิราชโยพุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะโสโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งปาปา อาหาลือลือนาสังทิโมพรหมาจมาเทวาตเปยขาปรายันติพรหมาจมาเทวาภิรภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวุตุเม มิเตภาวะติพุทธมาอุดโมพุทธายะวิราชโยเวลาโกนยังเวลาหิงสาเวลาตาสีเวลาตาสาเวลาทิโยพุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะตัวโหมสัมปติจามิเป่งเป่งปาปา หาหาลือลือนาสังกิโมพรหมาจมาเทวาสเปยขาปลายันติพรหมาจมาเทวาพิรภาวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวันตุเมมิเตภาวะติพุทธมาอุนโมพุทธายะวิราชโยเวลาโกนยังเวลาหิงสาเวลาตาสีเวลาตาสา เวลาทิโยพุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะตัวโหมสัมปติจามิเป่งเป่งปาปา มหาลือลือสาธุสาธุสาธุ สัพเพสัตตาสัตตาหุนตุอเวลาสุขติวิโนขอสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกันจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกาตังปุญญังบาลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเตขอสัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิดสาธุ
มาแล้วครับข่าวดีครับตั้งใจฟังนะครับข่าวดีมาแล้วครับเดี๋ยวจะเพิ่มเสียงให้ ให้ได้ยินชัดๆกันนะครับข่าวดีมาแล้วครับ
ขอผลบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้จงส่งผลถึงสมเด็จพุทธาจารย์โตพโนศรีหลวงปู่ทวดแห่งวัดช้างให้หลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงปู่ฝั้นอาจาโรหลวงปู่แหวนสุจิตโน หลวงปู่ หลวงพ่อปาน แห่งวัดหลวงพ่อปานโสนันโท หลวงพ่อปานโสนันโท หลวงพ่อพุทธานุโย หลวงปู่พันปัญญาปฏิโกหลวงปู่บุญหนาธรรมทินโนหลวงปู่วิริยังสิรินทโล หลวงปู่วิริยังสิรินทโล หลวงปู่บุญหนาธรรมทิธรรมทินโนหลวงปู่วิริยังสิรินทโล หลวงปู่หลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานพระมงคลเทพมุนีหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม พระราชพระราชมงคลพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงพ่อคูณปาริสุทโธหลวงหลวงปู่แก้วสุจินโน หลวงปู่กอง ยะโสธโล หลวงปู่กองยะโสธโล หลวงพ่อสำราญแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าหลวงพ่อสุริยนต์แห่งวัดบางเขนหลวงพ่อ หลวงพ่อ สุธรรมแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าสมเด็จพระสังฆราชทุกองค์หลวงปู่แปลงสุนทโล หลวงปู่อุทัยสิรินทโลหลวงปู่บุญทินกตปุญโญหลวงปู่บุญหลวงปู่กาไวสมาจโลขอหลวงปู่ทุกองค์ทั้งที่ได้เอ่ยนามมาและไม่ได้เอ่ยนามมา รวมทั้งหลวงปู่ที่ยังมีชีวิตอยู่และที่ได้ดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว ขอหลวงปู่ทุกองค์ ขอหลวงปู่ทุกองค์จงมีความสุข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 และขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้จงส่งผล จงส่งผล ถึง นายชัยพลวิภาจงส่งส่งผลถึงนายสมหมายกุลที ขอที่ยังมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยขอให้หายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วย ขอให้หายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วย และกลับมาเป็นสุขปกติโดยเร็วพลันด้วยเถิดสาธุสาธุและขอผลบุญกุศลนี้จงส่งผลถึง และขอพรประเสริฐจากองค์ องค์พ่อปู่ทุกพระองค์จงดลบันดาลให้นาย ให้นายชัยพลวิภา นางสมพรหลับโพเด็กชายองค์เด็กชายทั้งมวลขอทุกคนจง มีความสุขจงมีความสุขจงมีความสุขศัตรู ผู้คิดร้ายผู้ศัตรูหมู่มิตรผู้คิดร้ายหมายทำร้ายทำลายครอบครัวของนายชัยพล ก็ขอให้มันจงแพ้พ่ายวินาศสันติขอให้มันจงแพ้พ่ายวินาศสันติขอให้มันจงแพ้พ่ายวินาศสันติ และขอให้ครอบครัวของนายชัยพลวิภาจง พ้นจากและครอบครัวของนายชัยพลวิภา และนางสมพรลาโภจงพ้นจากข้อกล่าวหาจงทุกกรณีจงทุกกรณีจงทุกกรณีด้วยเถิด
ท่านว่า
และขอให้
ศาลจะให้ประกันตัวไหมครับ เขาบอกว่าเขารู้ชะตากรรมดี ก็
และขอให้ นายชัยพลวิภาและครอบครัว
หวังว่า ศาล
จงพ้นจากข้อกล่าวหาจงทุกกรณีจงพ้นจากข้อกล่าวหาจงทุกกรณีขอศาล
จะให้ประกันตัว ออกมาสู้คดีในชั้น
และจงชนะคดีทุกคดีความ
ในชั้นอุทธรณ์ ทีนี้เนี่ย
ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
ถ้าเกิดว่าศาล
และขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้จงส่งผลถึงบิดามารดาของข้าพเจ้าอันมีนายเผือดนางแพรเอี่ยมคนนายชัย
ไม่ให้ประกันตัว นั่นหมายถึง คุก สามปีอย่างต่ำนะครับ
ชัยวัฒน์นามไพวันสุขันธรัตน์นายจันนายวิสัยพงสุภา
อาจจะห้าปีหรืออาจจะเจ็ดปี
และและบิดามารดา
สาธุ
ในอดีตชาติที่ผ่านมา
ขอให้
ขอให้
อย่าได้ประกันตัวเลย
ขอให้ ขอให้
แล้ว
มีความสุขขอให้ทุกท่านจงมีความสุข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 
ใครจะพาหมอผีไป เป็นพยานในคดีน้องผลไม้
จงมีความสุข
อย่าลืมนะครับว่า
ถ้าท่านใดได้
โจทก์ร่วม
ประสบได้ไปพบ
เขาเป็นโจทก์ร่วม
ได้ ไปตกทุกข์ได้ยากได้แห่งผลตำบลใดก็ขอให้ท่านได้พ้นจากทุกข์
คดีน้องผลไม้ เขาเป็นโจทก์ร่วม
นั้นด้วยเถิดสาธุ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 
ศาลได้ ถ้าเกิดว่าวันที่สี่ศาล
และขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้จงส่งผลถึง
ก็แล้วแต่และศาลไม่ให้ประกันตัว
ครอบครัวของข้าพเจ้าอันมีนางชวราเอี่ยมคนนายเชษฐ์เอี่ยมคนนาง
นั่นหมายถึงว่าโจทก์ร่วมไปขึ้นศาล
บรรดายาเอี่ยมคนนายจันศึกเอี่ยมคน นาย
น้องผลไม้
นาง อรตุลางอุ่นจันทึก
ได้ ใครจะพา
และเด็กชายทิตาเอี่ยมเด็กชายทิตาเอี่ยมคนและนาย
ศาล
ชวะเอี่ยมคนผู้ล่วงลับไปแล้ว
ว้าเหว ศาลเจ้าว้าเหว
ขอทุกท่านจงมีความสุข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 
ไม่ว้า ว้าเหวไม่ว้าเลย
อย่าได้มีทุกข์ใดอย่าได้มีทุกข์ภัยไข้เจ็บใดๆมาเบียดเบียนเลย
ถ้าเกิด ที่ จำคุก
ขออย่าได้มีทุกข์ภัยไข้เจ็บใดๆมาเบียดเบียนเลย
โจทก์ร่วมได้ศาลเจ้าว้าเหวว้า
ถ้ามีความทุกข์ใดๆก็ขอให้พ้นจากทุกข์ การประกอบการประกอบอาชีพการงานใดๆก็ขอให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านกันจงทุกทุกคนจงทุกทุกคนจงทุกทุกคน และขอให้เด็กชายชิตาเอี่ยมมงคล จงมีความสุขความเจริญมีอายุยืนยาวปลอดโรคปลอดภัย
ถ้าไม่มีใครตอบ
มีสมาธิดีเรียนหนังสือเก่งมีความจำดีเป็นเลิศสอบได้คะแนนดีเป็นเยี่ยมจงทุกวิชาและขอให้เด็กและขอให้นายชวะเอี่ยมมงคลซึ่งล่วงลับไปแล้ว จง จงไป จงไปเกิดใน สุคติภพด้วยเถิดสาธุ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 
ผมบอกตรงๆเลย ใครเป็นคนแจ้งคดีลุง ใครเป็นคนฟ้องแจ้งฟ้องลุงเรื่องมาตาภาพ
อิมินาปุญญกัมเมนะอุปจายาคุณุตตราอาจาริยูปกราจามาตาปิตาจยาตกา สุริโยจันทิมาลาจาคุณาวันตานาราปิจาพรหมมาลาจะอินทาจตุโลกปาลาจะเทวตายโมมิตา มนุสสาจามัจจัตตาเวริกาปิจตเพตตาสุขีโหนตุปุญญานิปปตานิเมตุขัง จาติวิทังเทนตุคิปังปาเตถาโวมะตังอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะ จากคิปาหังตุลเบเจวะตันหุปาทานะเถตนังเยสันตาเนหินาธัมมายาวะ นิพพานะโตมะมังนันตันตุตปตาเยวะยะตาจาโตภเวภเว อุทุจิตังสติปัญญาตันเลโควิริยังหินามาลาลพันตุโนคาตังกาตุนจาวิเยตุเม พุทธาธิปวโรนาโตธัมโมนาโตวรุตโมนาโตปเจกพุทโตจะตั้งโคนาโตตโลมะมัง เตโตตามานุภาเวนะมาโลคาตังลาพันตุมาข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ให้แก่บิดามารดาญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้ท่าน เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รับทราบส่วนบุญกุศลที่อุทิศให้นี้ ขอผลบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำได้บำเพ็ญ ที่ได้อุทิศมาแล้วนี้จงส่งผลถึง ขอข้าพเจ้า ขอผลบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้อุ ได้อุทิศให้นี้จงส่งผลถึง จงส่งถึง สรรพสัตว์ทั้งหลายและขอให้ผลบุญกุศลนี้จงเป็นพลปัจจัยนำส่งข้าพเจ้าให้ถึงซึ่งความเป็นผู้พ้นทุกข์ทั้งปวงเทอญ และขอบุญผลบุญกุศลนี้จงเป็นพลปัจจัยนำส่งข้าพเจ้าถึงซึ่งพระนิพพานในอนาคตกาลนั้นด้วยเถิดสาธุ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  อืม อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ สุปฏิปันโนภควะ มาตาปิตุเลวันทามิกราบ ครูอาจาริเยวันทามิกราบ กราบนมัสการพระอาจารย์สาธุ เจ้ากราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุสารธาตุทุกพระองค์ อาทิธาตุของบิดามารดาขอความเป็นสิริมงคลจงบังเกิดขึ้นแก่ตัวข้าพเจ้าและครอบครัว ขอข้าพเจ้าและครอบครัวจงอยู่เย็นเป็นสุขอย่าได้มีทุกข์ภัยไข้เจ็บใดๆมาเบียดเบียนเลย ขอให้ศัตรูมัวมิตรผู้คิดร้ายหมายทำร้ายทำลายครอบครัวของพระเจ้าขอให้มันจงแพ้ภัยวินาศสันติขอให้มันจงแพ้ภัยวินาศสันติขอให้มันจงแพ้ภัยวินาศสันติสาธุสาธุสาธุ และข้าพเจ้าขออาราธนาองค์พระบรมสารีริกธาตุสามพระธาตุทุกองค์จงมาประดิษฐานณแท่นบูชาของข้าพเจ้านี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ